มายาบอสูเหรียญทองแดงนะครับ ต่อด้วยเด็กหญิงฟารฮากูเตะ นามสกุลกูตะ เอ๊ะ silap kan ni? กูเตะว่ากูตะเนี่ย กูตะ เอากูเตะ อ่ะ โทษที เหรียญเงินครับ มาอัพด้วยนะครับ เหรียญเงินนะครับ เหรียญเงินนะครับ ต่อไปนะครับ เด็กหญิงบัสราบินยูซุนะครับ บัสราเหรียญทองนะครับ โอ้ คนนี้นะครับ เหรียญทองนะครับ บัสรายูซุนะครับ ต่อไปนะครับ เด็กชายวัลฟัจรี บาเน่ง มีไหมครับ วัลฟัจรี บาเน่ง เหรียญทอง ต่อด้วยเด็กชายชาริมาฮะ ชาริมาฮะเหรอ ชาริมาฮะ โอเค กิติบัตร กิติบัตรเนี่ย มาชาอัลลอฮ์ ต่อด้วย ชาริมาฮะ ต่อด้วยอันนูโตะตานหยง ไหน อันนูโตะตานหยง มีไหม โอเค
Satu, tiga. Paling ni, ambil ni. Ambil kat tepi ni. Ha, Nur, ha, skotek dulu. Doktor skotek paling ni.
นูฮามะเตฮะ เด็กหญิงนูฮามะเตฮะนะครับ เหรียญทองนะครับ
Okey, ambil ni dulu. Ni.
ต่อด้วยเด็กหญิงนาอีมี สะนอยันยา เหรียญทอง ต่อด้วยเด็กชายฟัดลี มะซารีนะครับ ต่อด้วยเด็กหญิงเวยัสมิน มะรอเฮง เหรียญทองนะครับ อันนี้ชั้นประถมศึกษา บักมามะ เหรียญทองแดง
Okey.
ต่อไปนะครับ เด็กชายอามาน วานิ เหรียญทองแดง อามาน วานิ
Balik, balik, balik tu.
มิชอันมีไหม มาไหม มา ไม่มานะ
Okey.
โอเคนะครับ ต่อไปเด็กหญิงนูซิฟา บาเบอราเฮง เหรียญทองนะครับ สุดท้าย
Skotek, skotek kaki, skotek. Ha, dah. Okey, okey.
Bah, satu, dua, tiga. Okey.
อินชาอัลลอฮ์นะครับตอนนี้ให้นักเรียนนั่งลงสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้ขอขอบคุณนะครับท่านรองผู้จัดการนะครับที่ให้เกียรติมอบกิตติบัตรนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวก็เรียนเชิญอาจารย์ทวีนะครับอาจารย์ทวีแล้วก็ คุยกับลูกๆสักเล็กๆน้อยๆนะครับอินชาอัลลอฮ์นั่งลงครับนั่งลงนักเรียนนั่งลงครับ เอาเก้าอี้นั่งลงก่อนนี่ ผู้ชาย อันนี้ป.6 นะครับป.6 ป.5 ป.6 โอเคนะครับนั่ง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็นะครับอัลฮัมดุลิลละห์วะชุกรุลิลละห์นะครับครูก็นะครับรู้สึกดีใจมากนะลูกๆนะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานมอบเหรียญรางวัลความสำเร็จของพวกเรานะครับ ทราบมาว่าโรงเรียนอาลาวียะห์วิทยาแห่งนี้นะครับมีผลงานดีเด่นตลอดมานะครับ ครูก็ต้องขอชื่นชมนะครับ พวกเราทุกคนและก็ ขอขอบคุณไปยังท่านผู้บริหารนะครับคณะครูนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับจัด งานสิ่งดีๆให้กับพวกเรานะครับ วันนี้จึงถือว่าเป็นวันที่ดียิ่งอีกวันหนึ่งนะครับที่พวกเราได้มีโอกาสรวมพลังกัน ทำสิ่งดีๆเพื่อ เด็กๆนะครับหรือเพื่อพวกเรานั่นเองนะลูกนะ ก็ครูทราบดีว่านะครับ กว่าที่พวกเราจะได้รับความสำเร็จในวันนี้นะครับพวกเราต้องผ่านอุปสรรคมากมายนะครับต้องขอชื่นชมนะในความอุตสาหะหมั่นฝึกซ้อมของพวกเรานะครับจนได้รับรางวัลในวันนี้ และก็ขอชื่นชมต่อความอุตสาหะของคุณครูด้วยนะครับที่หมั่นฝึกสอนหมั่นฝึกซ้อมนักเรียนนะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกท่านว่านะครับวันนี้นะครับท่านไม่ได้ทำสิ่งที่ดีๆให้กับเด็กๆเท่านั้นนะครับในวันนี้ แต่ท่านได้ทำสิ่งที่ดีๆให้กับชุมชนของที่นี่ด้วย สังคมของที่นี่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะว่าเด็กๆนะครับพวกเขาก็จะต้องเติบโตนะครับขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่และก็รับผิดชอบต่อชุมชนและก็สังคมนะครับ ก็วันนี้นะครับ ครูรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเห็นความสำเร็จของพวกเรานะครับสถาบันเบรนบาลานซิ่งนะครับขอยืนยันและสัญญาว่านะครับจะสนับสนุนและก็ส่งเสริมโรงเรียนอาลาวียะห์วิทยาแห่งนี้ให้ได้ไปแข่งขันระดับชาติลูกนะให้ได้ไปแข่งขันระดับชาติเลยนะครับ อินชาอัลลอฮ์นะช่วยกันดูเอานะครับช่วยกันดูเอานะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ เดี๋ยวก็จะมีโครงการแข่งขันระดับชาติเกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวครูก็จะ ผลักดันนะครับส่งเสริมให้พวกเราได้ไปแข่งขันกันในระดับชาตินะครับ สุดท้ายนี้นะครับครูก็ขอดุอานะครับให้พวกเราได้รับเราะห์มัตเนียมัตบารอกัตและสลามัตครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์
ครูแค่เด็กก็ได้นะครับที่บัตรให้กับครูก่อนนะครับให้กับมหาวิทยาลัยก่อนก็ได้นะครับ
เก็บบัตรให้ teacher ก่อนลูกให้ teacher เก็บก่อน ไปให้ teacher อัสมัคร เรียน โชดได้ ป.1 ป.1ค่ะ